อี
หลี เหรอ แปะหลีเหรอ อันนี้ไม่ใช่แปะหลี อันนี้ลุงชาย เรียกสิ
อี
ลุงชาย
อา
ลุงชาย อ่ะวันนี้ไปกับใครนะ
อา
อ่า <laughs> ชายเหรอ แล้ววันนี้ไปกับใครนะ
อา
ยาย <laughs> พูดไม่ได้ ไปกับชายเหรอ ไปกับลุงชายเหรอ ไปกับลุงชายแล้วก็ไปกับใคร ไปกับใครอีก แปะอะไร ไปกับใคร แปะอะไร ไปกับลุงชายแล้วก็ไปกับใคร อันนี้วินเทอร์เหรอ ไปกับลุงชายแล้วก็ไปกับใคร อันนี้เป็นใคร เนี่ยใคร นี่ใคร นี่ใคร อันนี้ใคร ใครอ่ะ อันนี้ใคร เอาเอา ไหนไหนไหนลุงชายซื้ออะไรมาให้เนี่ยดูอะไรดูสิ หืม ฮะ อันนี้ใคร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
อื
ชื่ออะไรอ่ะ
อา
เออ ชื่ออะไร คือ <laughs>